บัดนี้ ลี วาตาหน่อยก่อยพาทิ้งทะเลงก้าวจิตกะสันโออาวถึงความจนเขาเบียบคันโลตันตื่นอยู่วางคอน นา ศาสตร์นี่นอนินแก้วบอกคือพ้อยอันสูงคาแนวไก่ป่าเลี้ยนเข้าบ้านบ่มีเว้าว่าสิคัน เน อีพอ อันแนววังน้ำจันบ่สมโมกุลสโลสูสิเอาไพศาลนั่นลองลงกะคงแย่ เน เฮาเป็นแพ้ผืนโปดำบักโกไฟเส้นใหญ่ ห่มเข้าเมืองเสวิไลยันกุดหัวย่อเย้ยกันยามนาดาประจาน นาบุญสมพันธ์พลาหน่อย บ่วังคอยได้สดบวงดอกพอเอ้ยสมแต่ห้อยกีบจีนที่เขาทิมอยู่ฟัง นาทุนบ่มีเสียขายค่าหายืมคนจนยากเฮาเป็นเสื้อไผบ้านบ่หันสู่ดอกไผ่เมือง นาแสงตะเกียงกับไฟฟ้ามันไกลกันคนละโลกโศกของเฮาบ่เข้าข้างแม่นแท่งล้วนถึกแต่ทอน นาโอ้ยเฮาเคยนอนสาดผืนหมู่มุนมอนเฟียงเลี้ยงหัวจอย อย่าวังไปรอคอยว่าอยากนอนฟูกหนุ่มมุนมอนแก้วที่แซวคำ นาอันแนวสูมกะดำกะสิสมตั้งแต่เมื่อบอกคือซุ้มนกกะเจ้าดอกพ่อเอ๋ยทุกกะอยู่พอเฮากินปลาแดกกีฬานั้นถือผ้าสุบากเกลือ อย่าหวังคอยกินเนื้อผัดมันบันผู้อื่นอดสยำจังค่อยเกินปลาแดกเครื่องเก้าโมยังสิหูว่ารสหวาน เน เฮาเป็นซุ้มจันทานอยู่ใกล้บ้านอยู่ตำป่ากันลิ้มดวงเสพไปลุงสังฆกรรมหวมพวกความจังใดใด ละเพิ่นเป็นไม้เฮาเป็นฝ่ายตำเป็นเผื่นแพ้ลายบ่เป็นเก้าซ้ำพอไง ไม่ให้อยู่แต่ส่วนใหม่ ไฟให้อยู่แต่ส่วนไฟอย่าไม่เกี่ยวดอกเกี่ยวไม่ นาไม่ให้อยู่แต่ส่วนใหม่ อย่าไปห่วมกันสุมเหียนมันสิเกินคือเนนขันห้างกันกับทั้งฟางเน แขนขามีให้สู่หูมีฟังตามีเบิงเห็นเพิ่นเสิงอย่าอยากเสิงเดี๋ยวสิย้อนบ่ถือกอง นา อีพ่อเอ๋ยลูกขอขึ้นขัดขวางเพิ่นพ่อแม่ทั้งสองผู้เคยเลี้ยงกันเพียงพามทรมานทรกรรมเพิ่นว่าเป็นลูกจ้างพ่อปั้นสร้างขันลาคน นาชีวิตจนแสนจุน ถูกบ่มีกันเสื่อมผาฟ้าเงินดีพอดีอยู่ผักอีตูพ้นกอกเหี่ยเก็บใส่แกงอ้อมน้องไม่เสียให้บางกว่าบัวเลย นาลูกบ่เคยไก่คางสองผ้าพรมถนอมเลี้ยงกันพ่อเทีย พอกินพริกกินเกีย อยู่กับพ่อแม่เจ้าอย่าหาเว้าว่าให้ไป นาลูกเป็นเสื้อสัตว์ให้บ่ยอมไปเป็นเผาขอนอนเอาไปตำวางเมื่อชีวิตขนาปางขั้นขาดพ่อแม่สนเหม็นทนได้กะบอดี นาคนในเมือง เอ้ยสาวัตถีนี้ผู้เขามีเงินล้าน เนี่ย ดูถูกเขาสมจันทานกายหน้าบ้านเขากาดาขอบพระคุณพระบิดา ที่หวังดีต่อลูกครั้งนี้ เลวตาไปบ่ได้ มานาดอ่าน มนุษย์ มันอาจอ่าน มนุษย์ โอ้ย โอ้ ยนอน